น้องยูกินะครับมาอาบน้ำตัดขนสั้นนะ น้องมีปัญหาที่ก้อนขนเป็นก้อนนะครับ เป็นสังกะตังนะครับ จะตัดขนสั้นเพื่อลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกัน นี่เห็นไหม ขนพันกันเยอะเลย ตรงหน้าอกนะครับ ตรงช่วงอก นี่นะใต้ท้องเนี่ยทั้งหมดเลย นี่ <laughs> ก้อนขนเห็นไหมครับ ตรงท้องนี่ นะเดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนสั้นให้เพื่อที่จะเลี้ยงขนใหม่นะ เอาก้อนขนสังกะตังติดแน่นแบบนี้ออก เพราะว่าถ้าเกิดเราอาบน้ำโดยที่เราไม่ตัดก้อนขนสังกะตังออกให้เนี่ย มันจะทำให้เก็บความอับชื้นไว้ แล้วก็เป็นพวกผื่นแดงผื่นคัน เป็นลุกลาม เป็นโรคผิวหนังได้นะครับ ตัดขนสั้นเพื่อที่จะลดการสะสมความอับชื้น ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดการสะสมเห็บหมัดจะได้ดูแลง่าย ลดขนรุดร่วงนะครับ ไปทั่วบ้านทั่วรถเลยนะ บางทีก็เข้าไปในระบบแอร์ โอเคครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัดขนน้องเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างตัดขนให้กับน้องแมวเป็นทรงขนสั้นนะครับ น้องมีปัญหาเรื่องขนพันกันเป็นก้อน แล้วก็ขนหลุดร่วงนะครับ ตัดขนสั้นให้เพื่อลดปัญหาเรื่องการสะสมความอับชื้นที่ผิวหนังของน้องนะครับ ผิวหนังและขนนะครับ จะได้ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีผื่นแดงผื่นคัน ลดสาเหตุของการเกิดโรคผิวหนังครับ ลดการสะสมความร้อนในร่างกายด้วยนะครับ เพราะว่าขนน้องยาวๆเนี่ยทำให้การสะสมความร้อนในร่างกายสูงน้องจะหอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ ขนยาวยังเป็นแหล่งหลบซ่อนของเห็บหมัดด้วยนะ พี่ช่างก็ตัดขนสั้นให้จะได้ดูแลง่ายนะครับ อาบน้ำเป่าขนแห้งไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยครับ พี่ช่างกำลังแต่งหน้ากลมให้กับน้องแมวนะครับ เวลาที่พี่ช่างใช้กรรไกรหรือปัตเตอร์เลียนตัดขนให้กับน้องแมวเนี่ย ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ให้น้องดิ้น ไม่งั้นอาจจะได้รับอันตรายจากคมใบมีด คมกรรไกรที่พี่ช่างใช้นะครับ มีแต่งหน้ากลมให้กับน้องนะ ส่วนตัวน่ะสั้นเหลือครึ่งเซนนะครับ แล้วก็ขอดูหางน้องหน่อย นี่แต่งหางเป็นหางกระรอกให้ด้วยนะครับ แล้วก็ซอยขนข้างหน้าออกด้วยนะ ซอยกลมๆนะครับตรงนี้ การตัดขนสั้นให้กับน้องแมวนะครับ บางท่านอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับว่าน้องขนยาวก็ควรจะมีขนยาวไว้ช่วงหน้าหนาวนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องมีปัญหาเรื่องขนที่เป็นสังกะตังอย่างเนี้ย มันจะทำให้เกิดปัญหาต่อเนื่องไปถึงสุขภาพผิวหนังของน้องนะครับ เพราะ เพราะว่าต้นคลิปนะพี่ช่างจะมีให้ดู น้องจะเป็นขนสังกะตังติดแน่นนะครับ ถ้าเราไม่เอาออกเนี่ย ต่อไปเนี่ยมันก็จะเก็บความอับชื้นไว้ อาบน้ำก็ไม่สะอาด แล้วก็ความชื้นสูงๆนะทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้อง แล้วก็ลุกลามเป็นโรคผิวหนัง เป็นพวก เชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังได้นะครับ ช่างก็จะดูแลตัดขนสั้นให้นะครับ อันนี้เป็นทรงบูตัวสั้นเหลือครึ่งเซนไว้หน้ากลมไว้หางทรงหางกระรอกนะครับ ดูแลง่ายด้วยอย่างที่ว่านะครับ ข้อดีก็ลดปัญหาเรื่องการสะสมความอับชื้น ลดปัญหาการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดการสะสมเห็บหมัด ดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวครับ แล้วก็ลดปัญหาเรื่องก้อนขนสังกะตังนะครับ ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงฟุ้งกระจายในบ้านในรถนะครับ ไม่งั้นมันจะขนของน้องแมวจะเข้าไปที่ระบบทำความเย็นนะครับ บางท่านจะต้องเสียเงินล้างแอร์กันเลยทีเดียวนะ โอเคครับ นี่ข้อดีของทรงขนสั้นนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม เรามีบริการรับส่งด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เสร็จแล้วนะ โอเคครับ ขอบคุณที่ใช้บริการ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เสร็จแล้วนะ ตัดทรงขนสั้นให้กับน้องแมวนะครับ ไว้หน้ากลมไว้หางทรงหางกระรอกนะครับ ลดปัญหาเรื่องขนพันกันเป็นก้อน การสะสมความร้อนในร่างกาย การสะสมความอับชื้นที่ผิวหนังและขนของน้องนะครับ จะได้ลดการเกิดผื่นแดงผื่นคัน ลดการเกิดกลิ่นอับด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ